ไอ้เทนไอ้สารเลวมึงลักเล็กขโมยน้อยตั้งแต่เด็กนะแล้วดูสิ่งที่มึงทำกับยายไว้ดิ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคือว่าผม
มึงยังจะมาปฏิเสธอีกเหรอไอ้ที่มึงมาดูแลยายทุกวันเนี่ยมาทำเป็นว่ากตัญญูเนี่ย เพื่อที่จะให้ยายยกบ้านให้มึงใช่ปะอย่าคิดนะว่ากูมองคนอย่างมึงไม่ออกอะ
ได้ ถ้าอย่างนั้น ผมจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง ไอ้กัน เงินซื้อรถเนี่ยมึงไปเอามาจากไหน
เงินกูไง
เงินของมึงเหรอ ลงมานี่เลย ไปสารภาพกับกูที่โรงพยาบาล ไป
ปล่อยนะเว้ย อะไรของมึงนักหนาวะ ยังไงเงินเนี่ยยายเขาก็ให้กูอยู่ดี
ให้มึงเหรอ ทำไมยายต้องเอาเงิน1.5 ล้านนี้ให้มึงด้วย
อยู่ไหนวะ ยาย อย่าหาว่าฉันใจร้ายเลยนะ ยกบ้านให้แอร์เขาทั้งหลังแล้วเนี่ย เงินเนี่ย ฉันขอแล้วกันนะ
มึงรู้ไหม ว่าผลของการกระทำของมึงเนี่ยทำให้ยายต้องเข้าโรงพยาบาลน่ะเพราะอาการป่วยของยายกำเริบอ่ะ ไม่ว่ายังไง วันนี้มึงต้องไปโรงพยาบาลกับกู ไป
เอ้ยเดี๋ยวดิไอ้เทน โอ๊ยมึงจะรีบไปไหนวะไอ้เทน
นี่ไงครับคนที่ขโมยเงินของยายไป
กัน ไอ้กันมึงนะ
ยายตั้งใจจะมอบเงินนี้ให้กับเจ้ากันอยู่แล้วตอนที่ยายจากไป
ยาย
พ่อแม่ของพวกแกเนี่ย จากกันไปเร็ว เจ้ากันเนี่ย มันเป็นเด็กที่ไม่เอาไหน เรียนหนังสือก็ไม่ค่อยเก่ง และยายจากไป คนที่ยายกังวลใจที่สุดก็คือเจ้ากัน ส่วนเจ้าเทน แกคือคนที่ยายไว้ใจมากที่สุด เทน
ครับยาย
พายายกลับบ้าน ยายไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว
ได้ครับ เอ้ย ยาย เป็นไรอะเจ็บเข่าอีกแล้วเหรอ
ยายไม่เป็นไรมากหรอกไอ้ยาที่หลานให้มาน่ะมันก็ใช้ดีอยู่นะแต่อาจจะนอนโรงพยาบาลนานไปหน่อยอ่ะมันก็เลยเข่าอ่อน
งั้นค่อยๆเดินนะ
ยายแก่แล้ว สร้างปัญหาให้หลานตลอดเลย ยายขอโทษนะ
ไม่เป็นไรครับยาย
แกเนี่ยโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ
งั้นต่อไปเนี่ยผมขอเป็นคนดูแลยายเองนะ ส่วนเรื่องเงินกับบ้านเนี่ยผมไม่เอาแล้วก็ได้ ขอแค่ได้ดูแลยายแบบนี้เลยก็พอแล้ว
ยายแก่แล้ว ถ้าเกิดว่ายายจากไปเนี่ย ก็ฝากดูแลร้านก๋วยเตี๋ยวให้ดีนะ ยายเก็บไว้ให้ราคาตั้ง200,000เลยนะ ยายขอโทษด้วยนะ แอร์เนี่ย เขาก็แต่งงานออกไปแล้ว หลานเนี่ย เป็นคนที่ฉลาดที่สุดในครอบครัวเลยนะ ถ้ายายจากไป หลานต้องเป็นเสาหลักของครอบครัวนะ แล้วก็ดูแลน้องให้ดีด้วย
คุณยาย เสียแล้วครับ
ยายครับ ตรงนั้นคืออะไรเหรอครับ
ตรงนั้นน่ะคือที่ที่ยายจะไปอยู่ในอนาคตไงล่ะ
ยายจะไปอยู่ในที่แบบนั้นได้ยังไง ในอนาคตผมจะซื้อบ้านหลังใหญ่ๆให้ยายอยู่
จ้า ยายจะรอจนหนูโตนะไป
ฮัลโหล
เฮ้ยเทนขาดคนเล่นเกมคนนึงว่ะ
เทน เรื่องที่จะย้ายโกรธยายอ่ะมันต้องใช้เงิน200,000เลยนะ
คุณอาจัดการได้เลยครับ ยาย เดี๋ยวเทนจะพายายไปอยู่บ้านที่หลังใหญ่กว่านี้นะ